เอาเลยครับ สวัสดีชาว DGrider ที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ แน่นอนครับวันนี้ไม่ได้มาขี่รถเล่นกันอีกแล้ว แต่เรามาพูดถึงรถ BigBike คันแรกนะครับ ออก BigBike คันแรกเนี่ยต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง หลักการเป็นยังไงบ้าง ต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ต้องคิดอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมขอพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ การขี่ BigBike นะครับผม BigBike คันแรกมันเป็นครูให้เราเสมอนะครับ เราเราจะมีความทรงจำดีๆกับมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ของผมเองนะครับเป็น แซด แปดร้อย นะครับ เป็นรถคันแรก ไม่ใช่รถคันแรกสิ มันเป็น เป็น BigBike คันแรกนะครับสำหรับผมนะครับ สอนผมมากมาย ไม่ว่าจะทำให้ผมรู้จักคนใหม่ๆมากขึ้นนะครับทำให้เรารู้จักการขับขี่ที่ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ดูแลรถเป็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันมันสอนเรามากมายนะครับ การออก BigBike คันแรก ซึ่งหลักๆเลยครับคำถามแรกเราซีเรียสกับคำว่ารถมือสองหรือเปล่านะครับ การออกรถ BigBike คันแรกผมว่าตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ คือเรา เอาง่ายๆครับ เราเรา มีความพึงพอใจขนาดไหนกับการที่ เรา จะได้ขับขี่รถมือหนึ่งนะครับ มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องไปขี่รถมือหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อแรกๆที่ต้องคำนึงถึงก่อนนะครับ ออกรถมือสองได้ไหม ถ้าได้จะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะอะไรครับ ด้วยความที่มันเป็นรถคันแรกครับ เราไม่รู้ว่าเราชอบมันจริงหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเราเราจะอยู่กับมันได้นานขนาดไหนนะครับ การที่ซื้อรถมาด้วยราคาที่ถูกกว่า ย่อมเป็นกำไรเสมอนะครับ อันนี้ผมขอพูดในมุมนี้ก่อนนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่ารถมือหนึ่งไม่ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่าการออกรถมือหนึ่งแน่นอนครับ ราคาที่สูงขึ้นนะครับ เราได้รถที่ใหม่ขึ้นครับ มันมันดีกว่าทุกอย่างแหละนะครับ เพราะว่าเรา เราออกรถมือสองเนี่ยหนึ่งครับ เราไม่รู้ครับว่า คนขับก่อนหน้านี้นะครับ เจ้าของก่อนหน้า ดูแลยังไงนะครับ ดูแลดีไหมขับยังไงนะครับ มีอะไรพังมาหรือเปล่า มีมีอะไรหรือเปล่านะครับ มันมันมันพูดยากนะครับ เพราะฉะนั้นคุณซีเรียสกับรถมือสองขนาดไหนนะครับ โอเค ถ้าคุณไม่ซีเรียสนะครับ แล้วมาดูรถมือสองแล้วหนึ่งเลยครับ คุณหาข้อมูล รถของแต่ละคลาส ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะไปดูที่ร้านนะครับ ผมขอพูดอย่างนี้ นะครับ ต่อให้ในรูปอ่ะ คุณไม่ได้สนใจ อาร์ สาม เลย ไม่ต้องหา ไม่ต้องหาข้อมูลมันหรอก นู่นนี่นั่น หาไว้ก่อนนะครับ ตอนไปร้านจริงนะครับ คุณอาจจะมองแล้วเฮียสวยว่ะ มันเป็นไปได้นะครับ หาข้อมูลให้พร้อมนะครับ หารถให้ให้ครบทุกคลาสนะครับ สามร้อยถึงห้าร้อย หาให้หมดนะครับ อาร์ สาม Ninja สี่ร้อย cbr ห้าร้อย อะไรต่างๆนานา ตัว Naked ตัวสปอร์ต หาให้ครบ หาข้อมูลของแต่ละแต่ละค่ายนะครับ ค่ายนี้จุดเด่นอะไร ค่ายนั้นจุดเด่นอะไรนะครับ คันนี้จุดเด่นคืออะไร มีข้อเสียอะไรนะครับ หาจุดบกพร่องของทุกคันนะครับ ว่าเออปัญหาประจำรุ่นมีอะไรบ้างนะครับ กลุ่มที่ขับนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเออ คนในกลุ่มบอกเอ้ยมันขับดีนู่นนั่นนะอะไรอย่างเงี้ยหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยนะครับจดไว้ในโพยก็ได้คลาสสามร้อยถึงห้าร้อยมีคันนี้นี่นี่นี่เราสนใจคันนี้อ่ะสมมุติว่า อาร์ สาม Ninja สี่ร้อย ซี บี อาร์ ห้าร้อย มีสามคันนี้เรา list มาแล้วว่าสามคันนี้ในคลาสนี้ โอเคเราก็ list เลยว่าคันไหนที่เรามีแนวโน้มที่เราจะชอบมันมากที่สุดนะครับอ่ะสมมติในกรณีผมผมติ๊กไปแล้วว่า cbr ห้าร้อย นะครับติ๊กไปเลยว่าผมชอบไปหน้าร้านครับเอาโพยไปด้วยนะครับดูให้ครบสามคันและตัดสินใจทีหลังนะครับว่าเออคันไหนดีนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับเราจะ มุ่งตรงไปที่ cbr ห้าร้อย ครับปุ๊บสตาร์ทปุ๊บเอ้ยลองด้วยดูนี่ดูนั่นออกเลย เราจะไม่ได้ดูรถคันอื่นนะครับเพราะฉะนั้นดูทุกคลาสนะครับดูตั้งแต่สามร้อย หกร้อย พันดูให้มันหมดทางร้านครับ นะครับ หาข้อมูลมาให้ครบนะครับเพราะว่าร้านไม่ได้มีทุกคันนะครับผมขอพูดตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเอ้ยคันนี้เราจะชอบไหมวะแต่ร้านไม่มีเราอย่าเพิ่งตัดมันออกไปจาก choice นะครับไปดูร้านอื่นก่อนนะครับการออก BigBike มันไม่ได้มีร้านเดียวนะครับเราต้องไปดูหลายๆร้านดูหลายๆที่ดูหลายๆคันนะครับหาข้อมูลให้พร้อมนะครับผมขอพูดอย่างนี้นะครับการหาข้อมูลเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับหาข้อมูลรถที่เราอยากได้นะครับรถที่มีแนวโน้มที่เราอยากเอ่ออยากจะไปดูหน้าหน้าร้านก่อนอะไรประมาณนี้แนะนำดูหน้าร้านนะครับว่าเราชอบคันไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดูด้วยครับว่า เราชอบรถแนวไหนนะครับสี่สูบไหมสองสูบไหมนะครับรถทรงสปอร์ตไหมทรง naked ไหมอะไรอย่างเงี้ยดูให้ครบตัดสินใจให้ดีนะครับเพราะว่าถ้ากรณีผ่อนนะครับเราอยู่กับมัน สี่ห้า ปีนะครับในในในกรณีส่วนมากนะนะครับเพราะฉะนั้นคิดดีๆนะครับก่อนจะออกนะครับไม่ใช่ว่าออกมาแล้วรู้สึกโอ้โหแม่งรู้งี้ออกคันนั้นดีกว่ารู้งี้ออกคันนั้นดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น อย่างนี้ผมขอพูดเลยนะครับออก ถ้าจะออกรถนะครับถ้าจะออกรถผมแนะนำว่า คิดดีๆก่อนหาข้อมูลให้ดีก่อนคิดให้ดี คิดให้ดีแบบดีแบบมากที่สุดนะครับผมขอพูดเลยนะครับพูดพูดแบบนี้เลยนะครับคือคิดให้ดีมากๆนะครับคิดให้ดีมากๆคิดให้ดีที่สุดหาข้อมูลให้ได้มากที่สุด นะครับก่อนที่เราจะออกนะครับทีนี้พอเราเลือกได้แล้วว่าเราจะชอบรถคันไหนเราจะเอารถคันไหนนะครับหนึ่งเลยครับเราต้องเตรียม statement นะครับ ทีเนี้ย อันเนี้ยคือเรื่องยากแล้วนะครับการออกรถ BigBike คันแรกนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยมี เอ่อไม่เคยมีเขาเรียกว่าอะไรประวัติผ่อนนะครับไม่มีเครดิตเอาง่ายๆไม่มีเครดิตนะครับ ผมขอพูดอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่อายุงานของคุณเนี่ยเกินหกเดือนนะครับเกินหกเดือนละนะครับ ผมขอพูดเลยนะครับ ถ้าเป็นงานงานประจำนะครับงานประจำงานบริษัทดีๆนะครับ ไม่ว่าเงินเดือนเท่าไหร่มีโอกาสออกได้หมดนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เขาบอกว่าอายุงานหกเดือนแต่เครดิตคุณไม่ดีหรือว่าเครดิตคุณไม่มีเลยนะครับไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนผมแนะนำว่า สมมุติเราทำงานไปสิบเดือนแล้วเรายื่นสลิปเงินเดือนไปทั้งสิบเดือนเลยนะครับยื่นไปก่อนนะครับ statement ยื่นไปก่อนยื่นไปทั้งหมดนะครับแต่ถ้าทางที่ดีผมแนะนำว่าทำงานให้ครบหนึ่งปีแล้วค่อยออกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าหกเดือนเนี่ยนะครับแล้วหกเดือนเป๊ะแล้วเราไปไปออกเลยเนี่ยนะครับในกรณีที่ไม่มีประวัติเลยนะครับโอกาสมันจะผ่านก็น้อยลงนะครับยิ่ง เอ่อยิ่งอายุงานสูงขึ้นก็มีโอกาสออกได้สูงขึ้นนะครับตามเงินเดือนด้วยนะเงินเดือนสูงก็มีโอกาสออกได้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เตรียม statement ให้ดีนะครับพร้อมตอนไหนนะครับให้รีบออกนะครับไม่ใช่ว่าหกเดือนพร้อมไปเลยไม่ได้นะคือผมมองแบบนี้นะครับเรามองตัวเองก่อนว่า เราแม่งอยู่สบายหรือเปล่า นะครับถ้าปัจจุบันนี้เราไม่มีรถแต่ว่าเออเรื่องเงินเราแม่งติดขัดทั้งๆที่เราไม่มีรถตอนอันนี้คิดดีๆนะครับเพราะว่าออกรถมาแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับคิดดีๆก่อนนะครับถ้าเรายื่นเรื่องไปปุ๊บวับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อาทิตย์หนึ่งมันเสร็จครับมันรับรถเลยนะครับคือผมขอพูดแบบนี้การออก BigBike นะครับมันยากกว่าแต่ก่อนนะครับผ่านยากกว่าแต่ก่อนเพราะอะไรครับเพราะหนี้เสียหนี้เสียในในไทยมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปออกเนี่ยนะครับผมแนะนำว่า make sure นะครับอายุงานนะครับเป๊ะ นะครับเกินหกเดือนได้จะดีถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับกรณี หกเจ็ด เดือนมีโอกาสได้ครับแต่ถ้าเอา make sure ว่า ยื่นไปเนี่ยต้องได้แน่ๆนะครับผมแนะนำว่าปีหนึ่งประมาณนั้น นะครับส่วนอัตราการผ่อนผมแนะนำว่า ถ้าให้คำนวณแบบ ง่ายๆนะครับ เราเอาค่า ค่ารถนะครับมาคูณสาม อันนี้ในกรณีแบบทั่วไปนะในกรณีแบบ เงินเดือน หมื่นห้าพัน สองหมื่น อะไรเงี้ยนะครับเอาค่างวดรถเนี่ยมาคูณสามนะครับ แล้วมันค่อมเงินเดือนเราหรือเปล่ามันเกินเงินเดือนเราหรือเปล่า นะครับเอาง่ายๆเงินเดือน หมื่นห้าพัน ผ่อนรถ เจ็ดพัน เงี้ย เหลือกิน เดือน เจ็ดแปดพัน ไหวไหม นะครับในกรณีอยู่บ้าน นะครับไม่ต้องมีค่าผ่อนไม่ต้องมีผ่อนบ้านผ่อนอะไรต่างๆนานาค่าฟงค่าไฟไม่ต้องจ่ายอาจจะไหวนะครับไปคำนวณกันเองนะครับไปคำนวณกันเองผมแนะนำว่าการออก BigBike นะครับค่างวด สี่ห้าพัน เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคน อาจจะลังเลอยู่ว่าเฮ้ยไหวแน่ๆเลยว่ะนู่นนี่นั่นไปคิดดีๆนะครับเวลาออก BigBike มานะครับถ้าลำบากก็จะกลายเป็นหนี้เสียถูกป่ะถ้าเราไม่มีปัญญาผ่อนนะครับเราก็จะเป็นหนี้เสียแล้วมันก็จะเป็นเครดิตที่จะติดตัวเราไปยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนจะออก BigBike คันแรกนะครับมันก็ประมาณนี้แหละนะครับขั้นตอนการออก BigBike นะครับเราต้องคำนึงถึงอะไรมันก็ประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้แหละสั้นๆนะครับถ้าอยากให้ลง detail ไปมากกว่านี้นะครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างแบบลึกไปเลยนะครับผมแนะนำว่าลองหาข้อมูลลองถามเรื่องพวกร้านนะครับแต่ละร้านแต่ละไฟแนนซ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างนะครับไปหาข้อมูลกับไฟแนนซ์ดีๆนะครับทีนี้นะครับการออก BigBike คันแรกผมขอพูดแบบนี้แบบสั้นๆนะครับ คิดดีๆ หาข้อมูลไว้เยอะๆนะครับ เลือกรถดีๆนะครับ เลือกสภาพรถคัดสภาพดีๆ หาร้านที่เชื่อใจได้นะครับ มีประมาณนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับ การออก BigBike คันแรกมีมีประมาณนี้ไม่มากนะครับ มีสั้นๆประมาณนี้แหละนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนทำคลิปแบบไหนทำคลิปเรื่องอะไรนะครับ ก็ request กันมาได้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ กด Like กด share กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ